สวัสดีครับพบกับผมนะมิสเตอร์คูล่านะมึงโดนแน่มึงโดนแน่ นะ Skywars นะครับ ไม่ต้องจ่อมันก็โดนแล้วครับแล้ว โอเค โอเคโอเคไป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  โอ้โห แต่ละครั้งที่กูได้มา กูเคยได้อย่างนี้บ้างไหม ขอถามคำเดียวเถอะเคยได้อย่างนี้บ้างไหม เอาไปที่อยากได้ของตรงกลางก็ไปไปเลย ลองดูกับการต่อเร็วกับฝีมือเนี่ย อะไรจะเร็วกัน กูไม่ฉลาดผมไม่เอาโปรตีไปใส่ชุด เห็นไหมไม่เคยได้อย่างนี้กับเขาบ้างเลย ได้แต่ชุดเหล็กนั่นแหละนะ ผมได้แค่ชุดเหล็ก เว้ย ยิงกูแล้วกัน โดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้โหโชคดีเหลือเกิน นะ โดนไปหมดแล้ว โอ้ my fuck มันตัดโอกาสเลยนะเนี่ย โอ้ มันตัดโอกาสคนที่มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคโอเคโอเคนะตอนนี้โอ้จุดจุดจุด นี่นะโอเค โอเคนะครับไปต่อ อ๋อไอหมอนี่นี่เองที่มันได้ชุดไปนะครับก็ ไหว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  เดี๋ยวเรา เฮ้ย เฮ้ย โอเคล่ะ นี่ไงไม่ต้องขึ้นมานะ เออ โอ้โหเกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เปิดกล่องคนแรกเลย อย่าเจ็บ ปล่อยวางนะโอกาสมีเยอะ แล้วก็พูดอย่างนี้ปล่อยวางโอกาสมีอีกเยอะแยะ อ่ะเราขอจะไม่เล่นยาพิษแล้วกันเนาะ มันดูเกรียนๆยังไม่รู้นะ ตามมาเพื่อน เอ้าอยู่ไหนวะนู่นนู่น นายเห็นหมอนั่นไหมเพื่อนนู่นนู่นนู่น ไอ้เวรเอ้ยมานี่มานี่ หนึ่งคน สองคนโอ้โหตรงนั้นพอดีเป๊ะ ขอขอแจมด้วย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 โอ้โหโอ้โห อืม อ๋อ เราก็มีนี่แหละ เยี่ยมครับ แล้วก็มึงก็จะไปครับ Hello boy โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ฮะอย่าลืมกดไลค์และกดซับกันด้วยนะครับ ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับโอเคบ๊ายบายเจอกัน see you again.